สวัสดีครับ เจอกันช่วงค่ำครับ นี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ก็ ช่างเองก็ได้หยุดนะครับทำการตัดอ้อยนะครับ ก็พัก ได้มีเวลา ประมาณ ห้าวันนะครับ ก็เร่งทำ เครื่องสูบน้ำให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้มี นะครับ ทำไว้สี่ตัวนะครับ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม แรงดันนะครับ หนึ่งใบพัด ตัวนี้ก็จะเป็นของ วี เอส เค นะ ตัวนี้ก็ สามนิ้วนะเข้าสามออกสามนะครับ ก็ นะครับ แรงดันน้ำก็อยู่ที่แปดร้อยสามสิบลิตรต่อนาทีนะ ดูดลึกเจ็ดเมตรนะครับส่งไกล ส่งสูงเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับ นี่ก็คือรอบ ความเร็วของ พี ที โอ Speed นะครับ ก็ตัวนี้ก็อัตราทดอยู่ที่นะครับ ตัวปั๊มนะครับ สามนิ้วนะครับ ตัวนี้สิบแปดนิ้วนะครับสำหรับ รถไถเล็กนะครับ รุ่น บี ยี่สิบสี่ นะครับก็ตัวนี้ก็ลูกค้า สั่งจองไว้นะครับ ส่วนส่งองค์เอวนะครับ ตอนนี้ก็ เหลืออีกสามตัวนะครับ ก็ทำสำรองไว้สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อ ครับที่ อู่ช่างปิงโมดิฟายชัยภูมินะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับสอบถามได้นะครับช่วงนี้ก็มีอยู่ ว่างอยู่สามตัวนะครับก็ตัวนี้ก็ เดี๋ยวส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ ช่วงปีใหม่นะครับ ก็จะทำไว้นะครับสามตัวนะครับท่านไหนสนใจก็ นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับว่าจะเอาแบบ ครบชุดสำเร็จแบบนี้นะครับ ตัวนี้ยอยไม่มีให้นะครับลูกค้าต้อง ซื้อใส่เองหรือว่าใช้ ใช้กับ ยอยของโรตารี่ติดที่ซื้อมากับ รถนะครับ ก็ใส่กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เล็ก B รุ่น L นะ รุ่นหรือว่าจะเป็นรุ่นใหญ่แล้วแต่ลูกค้านะครับ ก็ได้หมดนะครับ ตัวนี้อัตราทดก็ สิบแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ มีปั๊มตัวนี้เป็น ดูดสามออกสองนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็มี สามทางนะครับ ตัวนี้ มีนิ้วครึ่งสองฝั่งนะครับ แล้วก็มีสองนิ้วครึ่งนะครับ เลือกใช้ได้นะครับ เราจะใช้สามด้านเลยก็ได้นะครับ แต่น้ำก็จะเบาลงนะครับ แต่เวลาใช้ผมแนะนำให้ เนี่ย สองนิ้วครึ่งเอาไว้ใช้นะครับ ปิดสองตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้สายนิ้วครึ่งสองตัวนี้ก็ปิดข้างหน้าไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะได้แรงขึ้นนะครับ ตัวนี้เหมาะกับอะไรนะครับ รถผักรถ แปลงเห็ดรถ อะไรนะ สติงเกอร์สปริงเกอร์นะครับ นี่เหมาะเลยครับ ใช้ได้สองฝั่งนะครับ อันนี้ข้อดีคือเราไม่ต้องซื้อสายที่ใหญ่และราคาแพงนะครับ ก็ใช้สายนิ้วครึ่งนะครับ ก็จะเหมาะ ราคาถูกกว่านะครับ ใช้ได้สองฝั่งนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ตัวนี้ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ ใครจะชอบตัวใหญ่นะครับสามออกสามหรือตัวนี้นะครับ สองออกสองนิ้วครึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ราคาต่างกัน หนึ่งพันนะครับ ก็ตัวนี้ก็ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นสองพันนะครับ ตัว ราคานี้รับเองนะครับที่อู่นะครับ ถ้าส่งก็ จะคิดค่า ส่งเพิ่มนะครับ ก็ แล้วแต่ ระยะทางใกล้ๆนะครับ แต่ช่วงนี้ช่างขอ สะดวกให้ลูกค้ามารับเองที่ร้านนะครับ ที่อู่นะครับ อยู่อู่ก็อยู่ที่นะครับ หมู่เจ็ดชีลองกลางนะครับตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ พอช่วงนี้ช่างไม่มีเวลาไปเข้าเมืองนะครับ เพราะช่วงนี้ตัดอ้อยเข้าหีบนะครับ ก็ ยังไม่มีเวลาเข้าเมืองไปจัดส่งให้ได้ครับ ก็ รบกวนลูกค้าที่สนใจก็รับเองนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งอีกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมทำไว้คือใส่ตัว นะครับ ตัวเล็กสีส้มนะครับ ครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นของลูกค้าหนองบัวแดง ลูกค้าก็มีปั๊มมาครับ แล้วก็ใส่ใส่ ปั๊มฉีดยาด้วยนะครับ แล้วก็มีปั๊มสูบน้ำนะครับสองตัว ก็จะใส่ตัวนี้นะครับทำเป็น ใช้งานได้สอง สองแบบนะครับ ทูอินวันนะครับ ก็ใช้โมเล่ตัวเดียวกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็จะเหลือว่างอยู่ ตัวนี้ชุดหนึ่งนะครับตัวสีส้มแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนั้นก็ ไม่ว่าลูกค้าจะเอาปั๊มมาเองหรือจะให้ทางร้าน จัดแบบครบชุดแบบนี้ก็ก็ได้นะครับโอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ หางสูบน้ำติดรถไถนะ คลิปนี้ก็ฝาก นะครับ ผลงานทางอู่นะครับ ไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ